ก่อนจะไปกินข้าว ก็ทบทวน เรื่องการตลาดที่เรา ควรจะรู้เพื่อเตรียมตัวสู่ปีหน้ากันหน่อยนึง
Birthday นะคะคุณกิ๊กก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ชีวิตดีขึ้น แล้วก็มีเพื่อนที่น่ารักรายล้อมอยู่รอบตัวนะคะ แล้วก็ขอให้ ธุรกิจบันนี่เบเกอร์ขายดีเฮงๆปังๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่กิ๊กวันเกิดปีนี้นะคะก็ขอให้พี่กิ๊กมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ธุรกิจการงานการเงินความรักประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ
แล้วก็ขอให้เฮงปังๆหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะพี่กิ๊กนะคะเป็นพี่ที่น่ารักสำหรับหนูมาตลอดนะคะยังไงก็ขอให้พี่กิ๊กน่ารักแบบนี้กับหนูตลอดไปนะคะ ขอบคุณนะคะซารางี I love you.
ดีดงดีโดดีดงก็เต้นบ่ตรงกระต้องโต๊ะลงตรง สวัสดีจ้าน้องกิ๊กคนสวย Happy Birthday นะจ๊ะ พี่บอลรอไปงานแต่งอยู่นะ อย่าลืมชวนด้วย เดี๋ยวไปเป็นพิธีกรให้ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ Love you love you เย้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 
ฮัลโหลคุณกิ๊กสุขสันต์วันเกิดนะ ปีนี้ก็ไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่า แต่ก็ยังไงก็ขออวยพรให้น้องมีความสุขมากๆนะ มีความสุขเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ถ้ามีอะไรก็นึกถึงกันได้ พี่อยู่ข้างๆเสมอนะ รักคุณกิ๊กนะ Happy Birthday ค่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ Happy Birthday พี่กิ๊กนะครับ ขอให้พี่กิ๊กมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อะไรดี ขอให้ติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday Happy Birthday
ดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทง
อวยพรอวยพรพี่กิ๊กหน่อย
ก็ขอให้สุขสันต์วันคริสต์มาส สุขสันต์วัน Christmas Eve ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ทำงานเก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆนะจะทำงานเก่งๆจะได้มีตังค์เยอะ แล้วก็ธุรกิจจะได้เจริญรุ่งเรืองด้วยนะ
เนี่ย
ใช่โอเค มีคนมารออยู่ว่านั่นน่ะมารออยู่ว่านั่นน่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you.